มณีทันใจเงินก้อนโอนเข้าบัญชีเร็วสุดภายใน 5 นาที ไม่ต้องส่งเอกสาร รีวิว สมัครกู้เงินคืนเงินจบในคลิป คลิปนี้จะมาแนะนำสินเชื่อมณีทันใจนะครับ ไม่ต้องส่งเอกสารเลย สมัครไวมากๆ ไวสุดใน 5 นาทีเท่านั้น ตามที่เขาแจ้งนะครับ ส่วนตัวผมกู้ผ่านแล้วนะ ใช้เวลาทั้งหมด 40 นาทีนะครับ ก็โอเคนะครับ เร็วอยู่ดีนะ โดยคลิปนี้ผมจะมาแนะนำรีวิว สินเชื่อมณีทันใจ วิธีการสมัครสินเชื่อมณีทันใจ จนกระทั่งเงินโอนเข้าบัญชีจริงๆเลยนะว่าต้องทำยังไงบ้าง วิธีการเอาบัญชีมณีทันใจเนี่ยเข้ามาในแอป scb easy ในหน้ารวมบัญชี เพื่อให้คุณเนี่ยได้เห็นถึงยอดหนี้และสามารถจ่ายหนี้ก่อนได้นะครับ และสุดท้ายวิธีการคืนเงินด้วยนะครับ พร้อมรายละเอียดต่างๆที่คุณควรจะต้องรู้นะครับนะ ก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ โดยช่องนี้ผมจะแนะนำเฉพาะสินเชื่อที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่แนะนำสินเชื่อที่ผิดกฎหมายหรือสีเทาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ และคุณต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องโอนเงินก่อนเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยคุณโดนมิจฉาชีพแล้วนะครับ ดังนั้นเลิกคุยปิดบล็อกลบแอป ทุกอย่างทิ้งได้เลยนะครับนะไม่ต้องไปสนใจนะ จุดเด่นของมณีทันใจนะครับ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน ระยะเวลาการผ่อนนานสุด 72 งวด สมัครง่ายทราบผลอนุมัติไวสุดใน 5 นาที สมัครผ่านแอป scb easy ได้แล้ววันนี้ ส่วนที่ผมจะเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 17.05% ต่อปีนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ วงเงินอนุมัติสูงสุด 500,000 บาท โดยจะเป็นเงินก้อนโอนเข้าบัญชีเราทันทีนะครับ ไม่ใช้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้นระวังให้ดีเลยนะครับ ใครที่อยากได้วงเงินเฉยๆ จะใช้เมื่อไหร่ค่อยกดเงินเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ค่าธรรมเนียมในการใช้สินเชื่อ 3% ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติ ค่าธรรมเนียมชำระเงินกู้ คืนก่อนกำหนด 3% ของเงินต้นภายในระยะเวลา 3 ปี หรือใครจ่ายเงินคืนก่อน 3 ปีเนี่ย คุณจะโดนดอกเบี้ยเพิ่มเติมประมาณนั้นละกัน ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจเนี่ย มันไม่เหมือนสินเชื่อส่วนบุคคลธรรมดาที่ผมเคยรีวิวหลายๆตัวนะครับนะ ผมก็ยอมรับว่าผมยังไม่ได้ศึกษาสินเชื่อเพื่อธุรกิจจริงจังสักเท่าไหร่นะครับ การที่ผมเห็นค่าธรรมเนียมในการใช้สินเชื่อ 3% ของวงเงินที่ได้รับเนี่ย และค่าธรรมเนียมในการคืนเงินก่อนกำหนดอีก 3% ก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่เคยเจอนะ แต่หลังจากนี้ไปเดี๋ยวคงศึกษาเพิ่มขึ้น แล้วก็มาเล่าให้ฟังอีกทีละกัน อันนี้นะครับ คือเวลาเรากู้เงินเนี่ย เราจะได้ยอดเต็มมานะครับ อย่างที่คุณเห็นตอนนี้ผมมาได้ยอดเต็มมา 10,000 บาทนะครับ 5 บาทแรกเนี่ยคือค่าอากรสแตมป์นะครับ 0.05 ของวงเงินที่ได้นะครับ ก็คือ 10,000 โดน 5 บาทนะครับและอีกอันนึงนะครับ 300 บาทเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียม 3% ในการใช้วงเงินนะครับ ก็เขาใช้วิธีการตัดยอดแยกมาทีนึงนะครับนะ ก็ไม่มีอะไร ส่วนเรื่องดอกเบี้ยนะครับ หลังจากที่ผมกู้มาแล้ว 10,000 บาทนะครับ แต่จ่ายไปก่อนอ่ะ 650 บาท เพื่อทำคลิปวิธีการปิดหนี้จ่ายหนี้ให้ดูนะครับนะ ก็เลยเหลือยอด 9,350 บาทนะครับพอผมรอข้ามวันนะ เข้ามาเช็คยอดอีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่ายอดเนี่ยกลายเป็น 9,354.87 บาทนะครับ ถ้าเกิดคิดกับเป็นยอด 10,000 บาทถ้วนเนี่ย ผมโดนดอกเบี้ยวันละ 5 บาท 21 สตางค์เท่านั้นนะครับนะ แล้วก็เป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก จ่ายเงินต้นแล้วดอกเบี้ยลดตามจริงเลยนะครับ โดยดอกเบี้ยตรงนี้นะครับ เท่ากับ 19% ต่อปีนะครับ คุณสมบัติผู้สมัครสินเชื่อธุรกิจมณีทันใจนะ เป็นผู้ประกอบการที่มีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ และรับเงินผ่านช่องทางออนไลน์ของธนาคารอย่างน้อย 1 ช่องทางนั้นต่อไปนี้นะครับ รับเงินจาก QR Code แม่มณีแอป การใช้บริการเครื่องรูด EDC รับเงินผ่านพร้อมเพย์หรือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับนะ และมีรายการเงินเข้าบัญชีขั้นต่ำเดือนละ 25,000 ต่อเนื่องทุกเดือนเป็นเวลา 3 เดือนล่าสุดนะครับ อันนี้หยุดก่อนนะ เดี๋ยวผมมีเล่าให้ฟังต่อ อย่าเพิ่งตกใจนะครับไอ้ 25,000 เนี่ย ก็สรุปง่ายๆแล้วกันนะครับ ขอให้มีเงินเข้าธนาคารไทยพาณิชย์เท่านั้นเองนะ และถ้าเกิดใครมีแอปแม่มณีหรือเครื่องรูดบัตรเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าก็ได้มั้งนะครับนะ แล้วก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าผมเนี่ยรับเงินจากแฟนเข้า SCB Easy นะครับ เป็นเงินรายสัปดาห์นะ สัปดาห์ละ 2,500 เพื่อใช้ในการซื้อของกินข้าวอะไรพวกนี้สารพัดนะ ก็ตกเดือนละ10,000ละกัน แล้วก็มีเงินกู้จากแอป Phoenix เข้ามาอีกเดือนละ 5,000 นะครับ ซึ่งผมกู้เงินแล้วรอจ่ายหนี้อยู่นะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับนะ ก็มีปุ่มให้กดสมัครเฉยเลยนะครับ แล้วก็สมัครผ่านแบบงงๆด้วยนะครับ ทั้งๆที่รายได้หรือเงินผมเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาถึง 25,000 ภายใน 3 เดือนตามที่เขาบอกนะครับนะ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่รายได้ไม่ถึง 25,000 เนี่ยอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ลองเข้าไปดูก่อนนะว่าคุณสมัครได้หรือเปล่านะครับสำหรับวิธีการกู้เงินแม่มณีทันใจนะครับ เข้าแอป SCB Easy ก่อนเลย แล้วเลือก Apply Loan and Credit Card สมัครสินเชื่อและบัตรเครดิตได้เลย หน้าสมัครสินเชื่อก็ให้เลือกสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ เพิ่มเงินทุน เสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจ วงเงินสูงสุด 18,000 บาท อันนี้ผมเชื่อว่าแอป SCB Easy เนี่ยเขาน่าจะประเมินคุณไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าจะกู้ได้เท่าไหร่นะครับ ผมเองก็น่าจะได้สูงสุดคือ 18,000 นั่นเองนะ ซึ่งวงเงินจริงๆของเขาเนี่ยสูงสุดคือ 500,000 บาท สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ เสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจของคุณด้วยสินเชื่อทันใจ เพื่อธุรกิจอ่านรายละเอียดหรือจะกดสมัครเลยก็ได้ หน้าข้อมูลสินเชื่อก็จะมี 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ข้อมูลสินเชื่อ ก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจ เราสามารถเลือกได้ว่าวงเงินที่ต้องการขอเนี่ยคือเท่าไหร่ ของผมเนี่ยได้ตั้งแต่ 10,000 ถึง 18,000 บาทนะครับ แต่ผมเนี่ยกดแค่ 10,000 พอนะครับ เพราะว่าจะกู้ให้ทุกท่านได้ดูเฉยๆนะ แล้วก็เลือกระยะเวลาในการผ่อนด้วยนะครับ ว่าจะเอากี่เดือนนะ ซึ่งของผมเนี่ยผ่อนได้นานสุดแค่ 36 เดือน เพราะว่าวงเงินมันไม่ได้เยอะมากนะครับนะ ถ้าเกิดใครได้วงเงิน 4-5 หมื่นเนี่ยอาจจะมีให้เลือกถึง 60 เดือนมากกว่านั้นนะครับ พอเลือกเสร็จก็จะบอกว่ายอดผ่อนชำระต่อเดือนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเดือนละกี่บาท แล้วก็จะมีแจ้งอัตราดอกเบี้ยปกติ ค่าธรรมเนียมในการใช้สินเชื่อ ค่าอากรสแตมป์ด้วยนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลย มาหน้าเลือกบัญชีเพื่อรับเงิน และหักค่าผ่อนชำระนะครับ ก็บังคับให้จ่ายแบบหักบัญชีไปเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ต้องการให้หักบัญชีเนี่ย คุณต้องไปติดต่อที่ธนาคารเองนะครับ ก็เลือกบัญชีแล้วกดถัดไปได้เลย ขั้นตอนที่ 2 ข้อมูลอาชีพ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพของคุณ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่เราไปเปิดบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์ หรือว่าไปยืนยันตัวตนเนี่ย เขาก็จะขออัปเดตข้อมูลไปในตัวนะครับ แต่ก็มีบางอย่างที่ต้องการกรอกเพิ่มนะครับ ส่วนผมเองไม่ได้กรอกอะไรเลยนะ เพราะว่าเพิ่งสมัครสินเชื่ออัพเงินทันใจเสร็จไปเมื่อ 10 นาทีที่แล้วเอง ก็จะมีข้อมูล อาชีพ แหล่งที่มาของรายได้ ชื่อบริษัทที่อยู่ที่ทำงาน เบอร์ติดต่อที่ทำงาน และระยะเวลาในการทำงานกับบริษัทนี้ก็กรอกให้หมดแล้วกดถัดไปได้เลย หน้าต่อมาก็คือ ชื่อธุรกิจ ระยะเวลาในการดำเนินธุรกิจ และจำนวนพนักงานนะครับ ผมก็สมมุติว่าช่องผ่อนยืมกู้เนี่ยเป็นธุรกิจของผมละกัน ก็ทำมาแล้ว 2 ปี แล้วก็จำนวนพนักงานก็มี 2 คนนะครับ ก็ผมกับแฟนแค่นั้นเอง แล้วก็เลือกสถานภาพสมรส ถ้าแต่งงานแล้วก็ใส่เลขที่บัตรประชาชนของคู่สมรส คำนำหน้า ชื่อและนามสกุลลงไปด้วยนะครับ แล้วกดถัดไปได้เลย ขั้นตอนที่ 3 ข้อมูลสำหรับติดต่อ ก็ให้ตรวจสอบข้อมูลสำหรับติดต่อ ซึ่งจะมีชื่อนามสกุลที่อยู่ปัจจุบัน ที่จัดส่งเอกสาร เบอร์มือถือ อีเมล ที่อยู่ตามบัตรประชาชน และก็กดติ๊กถูกที่ข้อกำหนดและเงื่อนไขตรงข้าพเจ้าได้อ่าน และตกลงลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็กดยินยอม ให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ยอมรับให้นำข้อมูลที่ได้รับจากบริษัทข้อมูลเครดิต มาจัดทำแบบจำลองด้านเครดิต ด้านล่างรหัสอ้างอิง ถ้ามีคนรู้จักอยู่ SCB ก็ลองถามดูนะครับ เผื่อจะให้เงินเขาใช้นะ ส่วนตัวผมไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดมีจะคอมเมนต์บอกใต้คลิปแล้วกันนะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย ยินยอมเปิดเผยข้อมูลเครดิตก็กดยินยอมอีกรอบนึง แล้วกดยืนยันก่อนที่แอป scb easy เนี่ยจะให้กดพินเพื่อยืนยันตัวตนอีกรอบนึงนะครับ เรื่องความยินยอมเนี่ยถ้าคุณปฏิเสธบางอันน่ะทำให้คุณกู้ไม่ได้เลยนะครับ แต่บางอันเนี่ยปฏิเสธก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย บอกเลยทุกคลิป ผมยินยอมทุกอย่างเลยกันนะครับนะ ก็แล้วแต่คนละกัน ขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบข้อมูลก็จะมีบอกประเภทสินเชื่อ วงเงิน ระยะเวลาผ่อน ยอดผ่อนต่อเดือน ดอกเบี้ย บัญชีที่ใช้รับเงินสินเชื่อ และเรื่องอื่นๆที่ควรเช็ค แล้วกดส่งคำขอสินเชื่อได้เลย ก็ส่งคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเสร็จได้เลยนะครับ ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับนะ ผมก็รอพักใหญ่ๆนะครับ กว่าจะรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือ สามทุ่มสิบ นะครับ หรือประมาณ 40 นาทีแค่หลังนะ ซึ่งมี SMS มาในมือถือตอน สามทุ่มสอง นาทีนะครับ หรือ 30 นาทีหลังจากที่ผมสมัครเสร็จแล้วนะครับ ว่า สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจวงเงิน 10,000 บาท อนุมัติเรียบร้อยแล้ว และจะโอนเงินเข้าบัญชีต่อไป ธนาคารขอแจ้งรายละเอียดสินเชื่อให้ทราบดังนี้ ระยะเวลาในการกู้เงิน 18 เดือน ผ่อนคืนชำระเป็นงวดงวดรายเดือน งวดละ 650 บาท ในวันที่ 20 ของทุกเดือน ชำระโดยหักผ่านบัญชีที่ตกลงเอาไว้ สอบถามเพิ่มเติมโทร 027 222 222 ก็มาแบบงงๆนะครับ คือไม่ได้คิดว่าจะมาตอนนี้นะ ก็เข้ามาในแอปอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็จะพบว่าสินเชื่อมณีทันใจเนี่ยไม่สามารถสมัครได้อีกแล้วนะครับ พอกดเข้ามาดูในบัญชีเนี่ยก็จะพบว่าเงินเข้ามาในบัญชีแล้ว 10,000 บาทถ้วนนะครับ อันนี้นะครับคือเวลาเรากู้เงินเนี่ยเราจะได้ยอดเต็มมานะครับ อย่างที่คุณเห็นตอนนี้ผมมาได้ยอดเต็มมา 10,000 บาทนะครับ 5 บาทแรกเนี่ยคือค่าอากรสแตมป์นะครับ 0.05 ของวงเงินที่ได้นะครับ ก็คือ 10,000 โดน 5 บาทนะครับ และอีกอันนึงนะครับ 300 บาทเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียม 3% ในการใช้วงเงินนะครับ ก็เขาใช้วิธีการตัดยอดแยกมาทีนึงนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรสำหรับคนที่กู้ผ่านแล้วนะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่ากู้ผ่านแล้วให้หน่อยนะครับนะ จะบอกวงเงินเพิ่มเติมหน่อยก็ได้ด้วยนะ เพราะว่าเวลาคนมาเห็นในคลิปผมเนี่ยแล้วมีคอมเมนต์บอกเนี่ยว่ากู้ผ่านแล้วนะ ได้วงเงิน10,000กู้ผ่านแล้วนะวงเงิน100,000อย่างเงี้ย คนที่มาดูคลิปที่หลังเนี่ยเขาจะมีกำลังใจอ่ะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณกู้ผ่านอ่ะแล้วมีคนเห็นคุณว่าเขากู้ผ่านเนี่ยเขาจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอก เขาจะได้ไม่ต้องไปกู้เงินกับสินเชื่อนอกระบบนะครับนะ ก็เป็นบุญโดยที่เราเนี่ยแค่พิมพ์เฉยๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ลงมาที่สินเชื่อเนี่ยดันไม่มีสินเชื่อมณีทันใจนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาเพิ่มเติมมาได้นะครับ โดยลงไปข้างล่างสุดเนี่ยก็จะมีกดเพิ่มบัญชีกดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขกดยอมรับได้เลย ถ้ามีเบอร์เดียวก็จะไม่มีหน้านี้นะครับ ให้เลือกเบอร์แล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ แอป SCB เนี่ยก็จะส่ง OTP มาให้เราเพื่อยืนยันตัวตนก็กรอกไป หน้าเพิ่มบัญชีก็จะเห็นว่ามีบัญชีสินเชื่อเพื่อธุรกิจเนี่ยขึ้นมาให้เรากดเพิ่มบัญชีได้แล้ว ทีนี้เขาก็จะให้เราไปหาว่าเลขที่บัญชีเพื่อธุรกิจที่เราสมัครเอาไว้เนี่ยเลขเต็มคืออะไรนะครับ เราก็ต้องไปหามานะ ก็เข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ ก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนจากแอป scb easy การทำรายการขอสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจและ ได้รับอนุมัติแล้ว ก็ต้องดาวน์โหลดไฟล์ PDF มานะครับ ซึ่งจะมี password เนี่ยเป็นวันเดือนปีเกิดเป็นคริสตศักราชนะครับ ตัวเลข 8 ตัว อย่างเช่นคุณเกิดวันที่ 5 เดือนกันยายน ปี 1988 นะครับ รหัสผ่านก็คือ 05 09 1988 นะครับ เราก็กดโหลดไฟล์มาได้เลย ผมโหลดไฟล์ชื่อ COM มานะครับนะ แล้วก็กรอกรหัสผ่าน 8 ตัว วันเกิดเข้าไปเปิดได้เลยนะครับ หน้าแรกของเอกสารนะครับ ก็จะมีเลขที่บัญชีสินเชื่ออยู่ด้านในนะครับ ก็ซูมๆดูหน่อยนะ แล้วก็เอามากรอกในแอป SCB Easy ให้ครบแค่นั้นเองนะครับ ก็จบเลย แล้วก็กดถัดไปได้เลย เราก็จะเพิ่มบัญชีสำเร็จเรียบร้อยนะครับ และสามารถเปลี่ยนชื่อบัญชีได้ด้วยตามสะดวกเลย เสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าหลักได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเรากลับมาที่หน้ารวมบัญชีแล้ว ก็จะเห็นว่ามีสินเชื่อมณีทันใจในหมวดสินเชื่อเพื่อธุรกิจของฉันแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการสมัครกู้เงินสินเชื่อมณีทันใจ แล้วก็เรื่องการเพิ่มบัญชีเรื่องอื่นๆนะครับนะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อถึงเวลาต้องชำระเงินแล้วเนี่ยสินเชื่อมณีทันใจเนี่ยจะเข้าไปหักเงินบัญชีที่เราแจ้งไว้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่ได้คิดจะจ่ายโปะหรือจ่ายปิดเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องจ่ายนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณอาจจะพลาดท่ากลายเป็นจ่ายซ้ำหรือว่าจ่ายโปะโดยไม่ตั้งใจนะครับสำหรับวิธีการจ่ายโปะหรือปิดเนี่ยก็ให้เข้าแอป SCB Easy ก่อนเลย แล้วกดเลือกธุรกรรมของฉัน กดหน้ารวมบัญชีนะครับ ลงมาด้านล่างก็จะมีสินเชื่อเพื่อธุรกิจของฉันมณีทันใจกดเข้าไปได้เลยนะครับ ขอบอกนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดใครหาไม่เจอเนี่ยผมมีวิธีดึงบัญชีสินเชื่อมณีทันใจช่วงหลังของคลิปนะครับนะ คุณสามารถเลื่อนไปดูช่วงท้ายคลิปก่อนได้เลยนะครับ หน้าสินเชื่อเพื่อธุรกิจของฉันก็จะเห็นรายละเอียดว่ายอดหนี้คงเหลือเท่าไหร่เงินต้นชำระแล้วกี่บาท อย่างที่เห็นนะครับคือของผมเนี่ยเพิ่งกู้นะครับ ยอดหนี้เลยเป็น 10,000 บาทถ้วน เงินต้นที่ชำระแล้วคือ 0 บาทนะ แล้วก็จะเห็นยอดที่ต้องชำระ 650 บาทนะครับ เราก็กดจ่ายได้เลย หน้าจ่ายสินเชื่อก็จะมีบัญชีเราที่จะต้องจ่ายสินเชื่อนะครับ เลือกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีหลายบัญชีนะ จากนั้นให้เลือกตรงจำนวนเงินเนี่ยก็จะมีเต็มจำนวนหมายถึง จ่ายยอดผ่อนต่อเดือนตามที่เขากำหนดไว้นะครับ อย่างที่คุณเห็นเนี่ยคือ 650 บาท ระบุจำนวนก็จะเป็นการโปะนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะจ่ายมากกว่ายอดเต็มจำนวนหรือยอดผ่อนด้วยนะครับ ไม่งั้นผิดกติกานะ และถ้าเราจ่ายเร็วเกินไปหรือยังไม่ถึงวันตัดยอดนะครับ มันจะเป็นการโปะทั้งหมดแทนนะครับทำให้เมื่อถึงวันตัดยอดหรือวันครบกำหนดแล้วเนี่ยคุณต้องจ่ายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับนะก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะสำหรับคนที่อยากจะจ่ายเงินเร็วนะครับ ถ้าไม่ได้จำเป็นจริงๆ ผมแนะนำว่าคุณควรจะจ่ายเมื่อถึงเวลาครบกำหนดเท่านั้นนะครับ ปิดยอดหมายถึงถ้าเราไม่กู้แล้วไม่เอาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการคืนยอดที่เรากู้ทั้งหมดรวมดอกเบี้ยนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยผมมียอดจ่าย 10,000 บาท เพราะว่ายังไม่ข้ามวันนะครับ เลยไม่มีดอกเบี้ย ดอกเบี้ยยังเป็น0 บาทอยู่นะครับ ถ้าจะจ่ายคืนก็กดปิดบัญชีได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาอีกอันนึงมาให้ดูนะครับ คือเป็นของวันพรุ่งนี้นะครับ หลังจากที่ผมจ่ายไปแล้ว 650 บาทนะครับทำให้ยอดหนี้เนี่ยมันคงเหลือที่ 9,350 บาท แต่พอข้ามวันนะครับ ผมโดนดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะครับ พอกดปิดบัญชีปั๊บเนี่ยยอดก็เลยกลายเป็น 354.87 บาทนะครับก็คือดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดคิดง่ายๆนะ10,000เนี่ยโดนดอกเบี้ยวันละ5บาท21 สตางค์เท่านั้นนะก็จะเป็นแบบลดต้นลดดอกด้วยจ่ายแล้วดอกเบี้ยลดตามจริง ก็ให้เลือกเลยนะครับว่าจะจ่ายยังไงนะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคือถ้าใครไม่ได้คิดจะจ่ายก่อนหรือจ่ายโปะนะครับให้เขาตัดบัญชีเองจะดีที่สุดนะ ผมก็ลองกดเต็มจำนวนเลย650 บาทไปเลยแล้วกันนะครับ บันทึกช่วยจำจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะแล้วกดตรวจสอบข้อมูลได้เลย หน้าตรวจสอบข้อมูลเช็คให้เรียบร้อยนะครับแล้วกดยืนยันได้เลย ก็จะจ่ายเงินคืนสินเชื่อมณีทันใจสำเร็จแล้วนะกลับมาที่หน้าแรกก็จะเห็นว่าเงินต้นชำระแล้ว650 บาท ก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้จ่ายเงินภายในวันแรกนะครับนะก็จะมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมานะทำให้ยอดที่หักเนี่ยมันอาจจะหักไม่เต็มนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะคอมพิวเตอร์มันไม่หลอกแน่นอนนะครับนะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการจ่ายเงินชำระหนี้โปะหนี้จ่ายปิดสินเชื่ออัพเงินทันใจนะ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปรีวิวสมัครกู้เงินคืนเงินสินเชื่อเพื่อธุรกิจมณีทันใจนะครับนะสำหรับคนที่ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับก็รบกวนนิดนึงนะเพียงเพราะว่าฟังจบแล้วผมจะชื่นใจหน่อยแล้วกันนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะว่ามีคนฟังถึงตรงนี้เลยนะครับโอ้ก็คลิปหนึ่งก็ยาวพอสมควรแล้วนะแล้วก็มีความรู้เน้นๆเลยนะครับนะก็อาจจะเยอะเกินไปสำหรับหลายคนนะครับหรือจะซื้อของผ่าน Shopee Lazada สมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ใต้คลิปของผมเนี่ยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงก็ตามนะครับช่องผ่อนยืมกู้ออมเนี่ยไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้สินเชื่อมาเพื่อใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับการกู้สินเชื่อเนี่ยอยากให้กู้เฉพาะคุณต้องการทำธุรกิจใหม่สร้างรายได้ใหม่ขยายธุรกิจเดิมนะครับหรือว่ามีฉุกเฉิน อุบัติเหตุ ป่วยอะไรแบบนี้นะครับคุณถึงจะต้องกู้เงินนะครับอย่าไปกู้ใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับเพราะสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณซื้อของที่ไม่สำคัญเข้ามาในชีวิตเยอะๆเนี่ย คุณต้องขายของที่สำคัญทิ้งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูถึงตรงนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย